เราก็มา Pop Mart อีกแล้วแต่เป็น
เฮ้
Pop Mart สาขาสุดท้ายแล้วเนาะที่เรายังไม่ได้มา
อืม ใช่ให้ทุกคนนะครับ จุ่มอะไรก็ได้ในงบ 1,000 บาท
ห้ามเกินถ้าเกินก็ต้องเสียสละตัวใดตัวหนึ่งออกไป บวกลบดีๆ
คอแหวนอันใหม่ไงที่มันเป็นเหมือนยานอวกาศ
อ๋อ น่ารักอยู่นะ
เออ
380รวมกัน2คันไม่เท่าไหร่ครับ
เออ
พอของคนอื่นเราเชียร์ง่ายแต่ของเราเนี่ยยากไม่รู้จะเอาอะไร เราจะได้ตัวทั้งหมด3ตัวนี้นะครับนั่นคือ secret
อันนี้คือรู้ secret เลยไม่เผื่อใจ
ลุ้น secret เลยไม่เผื่อจะอย่างอื่น
ตัวที่
จริงเหรอ มีป๊อปล่ะ
เอิ่ม
อะไร
ได้
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง Lek-Toh Moment นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเล็ก
ครับ เราก็อยู่ที่เมกาบางนานะครับ
เราก็มา Pop Mart อีกแล้วแต่เป็น
เฮ้
Pop Mart สาขาสุดท้ายแล้วเนาะที่เรายังไม่ได้มานะครับในประเทศไทยก็มาดูกันว่าวันนี้
อืม ใช่ ครับ
Pop Mart ที่เมกาบางนาเขาจะใหญ่โตมโหฬารอลังการล้านแปดดาวล้านดวงขนาดไหนนะครับ
อืม เออ
<laughs> แต่วันนี้เราไม่ได้มากันสองคน
นะ
เพื่อสนอง need นะครับแฟนคลับ FC ของจุดๆๆนะครับผมเราเลยพาตึ๊ดๆมาด้วย
มาด้วย
อยากรู้แล้วใช่ไหมใครเดี๋ยวเราไปซูมหน้าเขาชัดๆเลยสักครู่เดาสิครับใคร รู้ยัง
อ๋อนี่โมนาลิซาไม่ใช่
ไม่ใช่นี่นะคะ น้องฟองทักทายแฟนคลับหน่อยเร็วแฟนคลับเขาคิดถึง
ดีครับ
แล้ววันนี้ทำไมมาได้
เออ
ก็สอบเสร็จแล้ว
อ๋อสอบเสร็จแล้วก็เลยมาเอาหน้าความหล่อมาอวดลงจอนิดหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีภารกิจยังไงนะ
อ่ะครับก็มาพร้อมกัน3คนทั้งทีก็เลยมีภารกิจให้ทุกคนนะครับจุ่มอะไรก็ได้ในงบ 1,000 บาทนะ
ที่ชอบที่สุด
ใช่
นะครับในงบ 1,000 ห้ามเกิน 1,000 ฟ้องจะไปแก้มือหรือเปล่า
ใช่ ห้ามเกิน 1,000 ใช่
ต้องแก้
ต้องแก้
แก้มือเพราะว่าคราวที่แล้วจุ่มอะไรไปนะ
น้องสปันบ๊อบ
ลาบูบูป่ะ
เราพูดกับสปันบอก
อ่า
ไม่ได้ตัวที่ชอบใช่ไหม
ใช่
งั้นวันนี้เอาให้ได้
อืม
นะครับเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศข้างหน้าร้านให้ดูก่อนเป็นยังไงแต่ก่อนจะไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราก่อนนะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาต่อแถวเข้ากันนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านก่อนว่าคนเขาเยอะขนาดไหนนะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็นี่เลย
ได้เล็งไว้บ้างยัง
เล็งไว้แล้วฮะเรียบร้อยเจอแน่วันนี้
แล้วฟ้องอ่ะ
ฟ้องได้ยัง
เล็งไว้บ้างหรือยัง
เหมือนกันแล้ว
เล็งแล้วไม่พวกนายไวกันจังเลย
เออแล้วคุณอ่ะ
ของโจเหรอยังไม่ได้เล็งเลยมัวแต่ถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูอยู่เดี๋ยวไปขอดูก่อนนะ เหมือนช่วงนี้คือของมันยังมีเยอะอยู่เนาะ
ใช
คือแบบก็หมดบ้างแต่ก็มีบ้างมันไม่ได้แบบหมดเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าเออาหมดเออาหมดอะหมด shelf อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
่ ใช่ ช่วงนี้เขารีโหดมากนะรีโหด
พวกอ c เซสซอรี่อะไรของ Labubu ก็ยังมีอยู่นะจริงๆทุกคนก็ลองหาสาขาใกล้ๆบ้านก็ได้หรือถ้าใครสะดวกมาเมกาบางนาก็มาได้เลยเพราะว่า shop เขาก็ใหญ่อยู่กว้างๆนะครับ ไปงบ 1,000 นะอย่าเกิน
ใช่
ห้ามเกินถ้าเกินก็ต้องเสียสละตัวใดตัวหนึ่งออกไป บวกลบดีๆ
เอาแล้วถ้าสมมติว่า1,500 บาทเนี่ยทำไง
ไม่ได้ 1,000 เท่านั้นกติกาคือกติกาก็ต้องคำนวณดีๆ
ก็ต้อง เคารพกติกาใช่ไหม
รักพี่เสียดายน้องไม่ได้เราจะเป็นคนหลายใจไม่ได้นะครับ
อ่าไปฟ้องเริ่มตัวไหน
เพราะอะไรนะอ๋อแก้มือ คือตัวที่ไหนที่อยากได้นะ
ตัวหัวใจ
ตัวหัวใจตัวนี้แล้วรอบนี้คิดว่าจะได้ไหม
ว่า ได้
ต้องได้
มีสองอย่างนะคือหนึ่งคือได้เลยสองคือซ้ำ
ใช่
อ๋อมีอีกช้อยหนึ่งก็คือตัวที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยมี อันนี้กี่บาทนะ
380
ถามว่า80หยิบเลย ทุกคนเป็นพยานนะของหยิบเอง หนึ่งตัว 380แล้วเหลือเท่าไหร่
หนึ่งตัวเรียบร้อย
ติ๊กตอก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 ตอก
บอก
620ตกเลขวะเนี่ยคุณ620ไป
อันไหนอีก
เอาของฟ้อง620อยู่ในงบ620นะไป อันนี้ไซส์เหมือนไซส์เขาจะแบบหมดบางไซส์เนาะ
ใช่เขาเหลือโหล
โหล อันนี้โหลเป็น DIMOO คือแบบนี้
ดีมู ใช่
โหล DIMOO เรามีแล้วหนึ่งตัว
แล้วก็ CryBaby ก็มีของอยู่
แล้วก็ CryBaby ด้วย
ครับ
นี่ก็คืออย่างนี้ มีอยู่นะครับ
น่ารัก ไป
อ่ะอันนี้คือเป็นอีกคอลเลคชันหนึ่งที่ฟ้องอยากได้ฟ้องอยากได้ตัวไหนนะ
สามตัวนี้
ตัวนี้ก็คือตัวอะไรมันชื่ออะไรนะ
มันชื่อวออี
วออีกับตัวไหน
นี่กับคุณปู่
กับคุณลุงใช่ไหม
หรือว่า
คุณตาเหรอคนเขาเรียกว่าอะไรคุณตาหรือคุณลุงวะ
คุณปู่
คุณปูอ๋อโอเคต้องถามเด็กวอดิสนีย์ <laughs> นี่ อันนี้มันของค่ายอะไรนะ
พิกซ่า
พิซซ่า
อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่ของวอดิสนีย์นะครับของพิกซ่านะครับขออภัย
ก็เขาอยู่ในเครือดิสนีย์เหมือนกัน
เอาอยู่ในเคอร์ดิสนีย์เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันได้เหมือนกัน
สามตัวนี้ก็คือหุยนายแบบว่ามี choice เยอะมากคือถ้าได้ตัวไหนตัวหนึ่งก็คือถือว่าสำเร็จถูกไหม
เออเขาเป็นเมนทุกตัวใช่ไหม
งั้นไป แต่ถ้าไม่ได้เลยนี่คือมือไม่เทพเลยนะ ไป
อ่ะ
ได้มาแล้ว ตอนนี้ได้มา2อันแล้วราคาเท่าไหร่เนี่ย
380เหมือนกัน
380รวมกัน2คนไปเท่าไหร่ครับคุณฟิล์ม
ฮะ
380รวมกัน2คันไปเท่าไหร่ครับ
เออ <laughs> ไม่รู้ก็จบ เออไง เออ
อ๋อคือสมัยนี้มันก็มี AI มีคอมพิวเตอร์มีเครื่องคิดเลขเนาะ
อืม
เราก็ไม่ต้องใช้สมองให้เปลืองเนาะ
เออใช้ทำไมให้เปลือง สมองก็ไม่ค่อยมี
เหลือเท่าไหร่นะเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เหลือ240 240จะซื้ออะไรได้
นั่นน่ะสิ
สายชาร์จไงเนี่ย
ใส่ชาร์จไป
ไป ยากจัง
เอาไงดี240
อืม
240มันไม่มีอ่ะ
จริงๆถ้าอนิเมะให้จบมันน่าจะได้อยู่
อะไรอ่ะมันคือพิซซ่าเหรอ
มันคือ Pop bean
240หรออุ้ยแต่ราคาส่วนใหญ่ใน Pop Mart มันก็380เกือบทั้งหมดเลยเนาะ
ใช
อ่ะงั้นหยวนหยวนละกันให้ฟองอีกกล่องนึง
่ อ่าเลือกเลย
อ่ะเอาเป็นว่าเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรหยวนหยวนให้พี่ใจดีถือว่าวันนี้แบบสนองนี้แฟนคลับก็คงอยากให้ช่วยฟองเยอะๆ
อยากเอาใจช่วย
อยากเอาใจช่วยไป
ไป
อีกกล่องหนึ่งไปเลย ฟ้องได้แล้วนะครับคอนี้นะครับฟ้องอยากได้ตัวไหน
นี่
โอ้ดาร์ธเวเดอร์เหรอ
ใช่
คอนี้ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันเป็นคู่ใช่ไหม
มันเป็นคู่เหรออ๋อมันเป็นคู่แบบนี้เหรอ
หรือเปล่า เออเหมือน
ต่อกันได้เนี่ยเห็นไหมใช่ไหม เนี่ย
น่ารัก ดาร์คเวเดอร์
อ่ะ จุ่ม
ไปเลยหนึ่ง
ไหนโชว์ซิได้อะไรบ้าง
เป็น
ครบแล้วของน้องฟอง
อุ้ยเขาคุมโทนเหมือนกันนะเป็นการ์ตูนเป็นหนังหมดเลย
3 กล่อง
เออคิดมาแล้ว
ครบแล้วของฟอง เดี๋ยวไปลุ้นกัน คอแหวนคือคออะไรอ่ะนี่คือคออะไร
แต่มันเท่าไหร่ คอแหวนอันใหม่ไงที่มันเป็นเหมือนยานอวกาศอ่ะ
อ๋อ น่ารักอยู่นะ
เออ
เฮ้ยตัวเล็กอยากได้นี้เหรอ
ก็
430ก็ง่ายเลยนะ
ลองดู ง่ายนี่คือ
ก็ได้อีกตัวหนึงก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คิดง่ายเลย เอาอะไรดีอ่ะ เมนเราไม่อยู่สักตัว
เมนเราไม่มีเลยเหรอ
เมนคุณอ่ะมีแต่ว่าเมนฟิล์มอ่ะไม่มีเอาพีโนเจลลี่ไม่ก็ฮาชิก็ได้ครับสัก
มีฮาชิ โอเคงั้นก็เอากล่องนี้แหละใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงขอกัน
อ่ะ
มันแปลกๆ อันนี้ก็ได้ แปลกดี ครับ
ขอใหม่นะเอางี้
ใช่คอนี้
หนึ่งตัว400เท่าไหร่นะ
430 บาท
430เหลืออีก570ครับ
อะไรนะ
570ครับ
ไม่ดูเยอะจัง
คุณเพิ่งได้กล่องเดียวเองนะ
เออ
อ่ะ เอาคอไหนนะของน้องซิก้าเหรอ
ซิกาคอนี้
อ่ะโอเคงั้นเข้าไปเอาคอข้างบนนั่นเหรอ อ่ะหยิบมากล่องหนึ่ง
ใช่ โทษนะคะ
โอเคอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้ตัวแรก
ตัวน้องหมาเหรอ
ตัวหน้ากล่อง
400เท่าไหร่นะเมื่อกี้ เหลือ500เท่าไหร่570 570ได้มาอีกเท่าไหร่380เหลือเท่าไหร่ เหลือ190หรอ ถูกแน่นะ
รู้สึกโง่มากเลย
190หมดหรือยังหมดแล้วดิ190อ่ะ
เอาหมดแล้วเหรอ
ใส่ชัดก็270แล้วนะ
แถมเข็มกัดให้สักอีกอันหนึ่งได้ไหม
อันนี้230อ้าวงั้นคุณได้2ตัวเองนะคุณหมดแล้วนะ
อ้าว แถมอีกสักตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะเข็มกัดก็ได้
ได้เข็มกัดเอาไปทำอะไร
ไม่รู้ หมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
หมดแล้วคุณงบแค่นี้ละครับ
โอเคงบแค่นี้
ได้ 2ตัว
อ้าวฟิล์มได้
สรุปฟิล์มเนี่ยเหลืออีก190นะครับก็เลยมาเอาอะไรนะ
มาเอา Pop bean
Pop bean เป็นแบบพิซซ่าใช่ไหมหน้าตามันจะแบบนี้
นี่ไม่เป็นไอติมเป็นไอติม
เป็นไอติมเหรอ
ไอติมเลย
หน้าตาแบบนี้ นะครับก็ชิ้นละเท่าไหร่ชิ้นละ80ก็ได้2ชิ้นป่ะ
มา ใช่
160ได้2ชิ้นหยิบมา
อุ้ยหยิบเหมือนลูกอมเลยอ่ะชอบ
ดูซิว่าจะได้เมนตัวเองหรือเปล่าไหนมีเมนอะไรมั้ง
มีฟิล์มอยาก น้องฮาชิก็ได้ครับ กับพีโนเจลลี่อ่ะสักตัว
เนเจลลี่
ไม่มีCryBaby เหรอ
หมดแล้ว
ไม่มี
แค่นี้แหละครบแล้ว
ครบแล้ว
นายว่ายังไงนะเมื่อกี้ เจอของใหม่ก็เลยจะทิ้งของเก่าใช่ไหมของใหม่คือ นี่สรุปฟ้องจะขอเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสปังบ๊อบเป็นมินเนี่ยนใช่ไหม ก็คืออันนี้หรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้ งั้นจุ่มขึ้นมาหนึ่งจุ่มเปลี่ยนสปองบ๊อบเป็นมินเนี่ยน แล้วนายก็เอาสปองบ๊อบไปเก็บเดี๋ยวนี้สรุปว่าไม่ตามล่าของที่ชอบไปหรอ ชอบอันนี้มากกว่า <laughs> ไปเก็บ
อะไร
โอ้ยจะบอกว่าพอมาถึงคิวโจแล้วมันยากเหลือเกินครับทุกคน เพราะว่า
โทษนะ
พอของคนอื่นเราเชียร์ง่ายแต่ของเราเนี่ยยากไม่รู้จะเอาอะไร โจคิดอะไรเด็ดๆได้แล้วเดี๋ยวจะจุ่มใส่ชาร์จน้องคูโบไป2อันก็จะเป็นเท่าไหร่2อันชิ้นละ270เป็น540นะนี่ นี่ไปจุ่มอันนี้ไป2อันนะครับเป็น Type C ปะ
ใช่ไทซี
Type C นี่จุ่มไป2อัน ดูซิว่าจะได้สีดำไหมเพราะว่าอยากได้สีดำตัวนี้
อ่ะ
มาก นะครับโอเค จุ่มไป 2 อัน
อ่ะ อีกอันนึง
ก็จะเหลืออีกเท่าไหร่ เหลือ400เลย
460
460
อืม
460สรุป เดี๋ยว
นี่
ส่วนที่เหลือนะครับเราจะมาจุ่มคอนี้เพราะว่าเรายังไม่เคยจุ่มคอนี้เลยใช่ไหมตัวเล็ก
ใช่
จุ่มครั้งแรกอาจจะเป็น secret เลยก็ได้เหมือน Molly Space V3 ไงใช่ไหมจุ่มแรกก็คือแบบ
อ๋อ
เป็น secret เลยอ่ะ
ซีเคแต่ อ่ะ
งั้นก็จะได้ครบ
แต่อันนี้มาอยู่ในบล็อกของ Pop Mart นะครับ
บอกของ Pop Mart นะครับอุ้ยเขารอไปแล้วหรือเปล่าเขารอไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ เพิ่งใส่ไงเขาเพิ่งเติมเขาเพิ่งหยิบมาเติมเข้าไป
ไม่หรอกเมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาหยิบหรอก
เออ
หรือว่าเราเอาดวงเขาเมื่อกี้ไหม
อย่า ไม่ดีไม่ควรซ้ำรอยใคร
โอเค เราจะได้ตัวทั้งหมด3ตัวนี้นะครับนั่นคือ secret
อันนี้คือรู้ secret เลยไม่เผื่อใจ
ลุ้น secret เลยไม่เผื่อจะอย่างอื่น
โอเค
นะครับผม มา
โดนัลดักอ่ะโดนัล
ฟิล์มอยากได้โรลันดาร์ก
อันนี้ไปหารดวงพี่โจนะ
ฟ้องอยากได้อันไหนฟ้องอยากได้อันไหน
นี่ก็ได้
เอ
น้องหมวกแดงสอนน้องหมวกแดงนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้
อ
secret จริงๆนะครับก็อยากได้ตัวนี้ เนี่ยโจอยากได้ตัวนี้ที่แบบเป็นน้องเหมือนจะวิ่งวิ่งอ่ะสีทองปีกสีทองนะครับ มี Labubu ไมเคิลแจ็คสันด้วยนะครับ
นี่ moonwalk หรือเปล่าเรือ
นี่ ตึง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 
เป็นอย่างนี้เหรอ
เพลงมันอย่างนี้
ไม่รู้จัก
เกิดทันเมื่อไหร่อ่ะ เกิดไม่ได้ทันนะอย่าว่าแต่ฟ้องเกิดทันเลยเขาก็เกิดแบบช่วงไมเคิลแจ็คสันปลายๆแล้วอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มประเดิมจากของฟ้องก่อนนะครับ มี Disney พิกซ่านะครับแล้วก็เป็น Star Wars นะครับผมแล้วก็มินเนี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเรามา recheck กันก่อนว่าฟ้องอยากได้ตัวไหนบ้างนะครับเริ่มจาก Disney พิกซ่าก่อน
สามตัวนี้
3ตัวนี้เลยโอ้โหแสดงว่าถ้าได้มานี่ก็คือแบบคุ้มเลยนะเลือกแค่3ตัวเนี่ย แล้วก็ Star Wars คือดาร์ธเวเดอร์
ใช่ดาร์ธเวเดอร์
ใช่ไหม โอเค
แล้วก็ไออันนี้ก็ได้
แล้วก็ตัวหุ่นยนต์เหรอ
นี่
โอเคแล้วก็มินเนี่ยนคือตัวไหน
ตัวนี้
ไหน
ไอตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กใส่แว่นคูลๆมาเริ่มกันเลยจากมินเนี่ยนก่อนเลยดึงปืดปืดแฟนคลับฟ้องให้กำลังใจฟ้องด้วยนะครับ ดึงดึงทำไมหัวมันใหญ่ๆอ่ะไม่ใช่ตัวอีตัวใหญ่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นเล่น เฮ้ย <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย บานาน่าบานาน่าอย่างงี้เหรอตัวเหมือนจะเป็นจรวดปะ
กล้วยเลย
เหมือนเป็นตัวไหนตัวจรวดปะเดี๋ยวดูสิอะไรอ่ะเมกามินเนี่ยนกัชนะตัวขวามือนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยโชว์สิโชว์ดิ อย่ามาแย้มกับกูนะอีปะทอง โอเคต่อมา ดาร์ธเวเดอร์ไหมดาร์ธเวเดอร์ไหมจับหัวก็น่าจะรู้แล้วป่ะเนี่ย
เอา
ขาดแล้ว <laughs> อ่ะลุ้นตัวลุ้นตัว ไหนจับ
มันมีอุปกรณ์ด้วยเหรอ
เฮ้ยมีอุปกรณ์ด้วย ได้ไหมได้ไหม เขาอันไหน รู้แล้วเหรอ
น่าคิดว่าน่าจะใช่
รู้เหรอ อ่ะเปิดเลย
ตัวที่ไม่อยากได้ที่สุด
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยมันใช่เปล่านาย
อืมใช่
<laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวที่ไม่อยากได้ที่สุด
มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือสัตว์ประหลาดเหรอ
มันชื่อว่าแจ็คบ้า
คือจะบอกว่าน้องน่ารักก็พูดไม่ลงเพราะว่า <laughs> ไม่ไหว <laughs> ขอโทษFC Star Wars ด้วยนะครับเพราะว่าเราไปไม่ถึงจริงๆนะครับน้องตัวนี้ เหลือตัวสุดท้ายของฟองนะครับยังไงแฟนคลับน้องฟองให้กำลังใจน้องฟองด้วยนะครับว่าจะได้ ตรงตามที่ต้องการไหมเพราะว่า Disney Pixar ตัวเนี้ย น้องคาดหวังไว้3ตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าไม่ได้1ใน3นี่ถือว่าอาการหนักแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยทำก่อนทำก่อนทำก่อน
เฮ้ยมีพ็อปด้วย
ทำก่อนดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุ้น
คิดว่าไม่
คิดว่าไม่อีกแล้วเหรอ
<laughs> นี่
ตัวอะไรอ่ะ
โคโค่
โคโค่
โอ้โห ฟ้องทำไมวันนี้นายได้แต่ตัวเกลือเว้ย
พระเอกเรื่องโคโค่
นี่ดิอ่ะวางอ่ะของฟ้องของฟ้อง
เขามีพ็อปด้วยใช่ไหม
อ่ะ นี่นะครับของอ่ะนี่นะครับของฟ้อง มีแต่ตัวจี๊ดจี๊ดนะครับนี่ของฟ้องนะครับนี่ตัวจี๊ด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 นี่
มา ของฟิล์มบ้าง
ถึงตาตัวเล็กแล้วนะครับก็จะเป็นอันนี้คอใหม่เลยนี่ใช่ไหมที่เป็นวง่แหวนเหรอเป็น
ใช คอแหวน
นาฬิกาเอ้ยเป็นอะไรนะเป็นแหวนใช่ไหมอ่ะ
เป็นแหวน ใช่ ฟิล์มอยากได้ตัว น้องฮาชิไม่ก็น้องพีโนเจลลี่
น้องฮาชิ พี่โนเจลลี่นะครับแล้วก็ ซิก้าเหรอจริงๆอ่ะเราไม่เคยซื้อซิก้ามาก่อนเลยนะ
ก้า ใช่
นี่จะเป็นตัวแรกของเราเลยไหม
ใช่เป็นตัวแรกที่เราจะเก็บเพราะว่าเราอยากลองเก็บตัวที่เราแบบ
ไม่เคยเก็บ
ไม่เคยเก็บบ้าง
โอเคแล้วก็ที่อยากได้คือตัวไหนครับ
ครับ อยากได้ตัวหน้ากล่อง
ตัวหน้ากล่องตัวน้องหมา
น้องหมานะครับ แล้วก็ได้
แล้วก็ Pop bean ที่เป็นอะไรนะเป็นไอติมทำไมเขาเป็นไอติมอ่ะทำไมเขาดูเหมือนพิซซ่าเลยวะ
ป๊อปบีนไอติม เออมันก็เหมือนพิซซ่าหรือไอติมแต่ว่ามันชื่อฟูดพาสเตอร์หรอ มันเหมือนพิซซ่าผลไม้อ่ะเออนี่แหละ
โอเค
คือเอา ขอน้องฮาชิกับ DIMOO ละกันนะเนี่ย
มา
ครับ
เริ่ม
ไป ขอเริ่มที่ นี้ก่อนแหวน เป็นการใช้เงินที่คุ้มมากเนาะของฟิล์ม
คือเราต้องคิดถี่ถ้วนแล้วว่าไม่ให้เกินพัน
ใช่
แล้วอย่างนี้เราจะจับแล้วเราจะรู้ไหมว่ามัน เป็นตัวไหน
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเคยเล่นเพิ่งเคยสัมผัสครั้งแรกหนักเลย
อุ้ยเอาแล้วอุ้ย
มันก็หนักเหมือนกันใช่ไหม
แกะเลย ฮาชิไหมฮาชิไหม
ขาวขาวเงินเงิน
เฮ้ยฮาชิแหละฮาชิ
ขาวขาวเงินเงิน
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
ตัวไอ้นั่นน่ะน้องเทียนน่ะ
น้องเทียนเหรอ เฮ้ยแต่มันสวยนะ
เฮ้ย เออใช่ตัวน้องเทียนเออแต่ก็สวยดี
เฮ้ยแต่ดู luxury นะดูดิมันขาวทองอ่ะ
ดูหรูใช่แล้วน้องก็มา
เอ อขาวทอง
นี่แหวน แหวนของน้อง
เอ้ามันมีแหวนด้วยเหรอ
ใช่อันนี้ก็เป็นคอแหวนไงเขาเก็บแหวนไว้ในนี้
อ๋อแต่ คอเนี้ยรู้สึกมันดีกว่ารุ่นคอแรกไหมคอแรกมันดูแบบเป็นคริสตัลเนาะ
ใช่ ใช่อันนี้มันดูเป็นยานอวกาศ
อันนี้เหมือนแบบเป็นยานอวกาศมาจาก
เออน่ารัก
Parallel World
เออนี่ไงการ์ด
มาพร้อมเอสปา
เออน้องชาก้าตัวเดียว
โอเคนี่แหวนด้วยแหวนแต่งงานเรา
นี่แล้วก็แหวนนะฮะแหวน แต่งงานขอแต่งงานได้ลองใส่
สรุปใส่แล้วเดี๋ยว ใส่แล้วดึงไม่ออกนะครับ
ถอดไม่ได้
อ่ะโอเคมา
หวาน
ต่อ
เอออุ้ยมีลูกเล่น
เฮ้ยพอ อันนี้มันหมุนป่ะ
ใช่มันหมุนด้วยเห็นป่ะ
เนี่ยทุกคนเห็นป่ะพอเปิดอ่ะ
มันเป็นเด้งขึ้นมา
วงแหวนมันหมุน เนี่ยวงแหวนมันหมุน
สวยดี เออแล้วก็เอาแหวนไปใส่ตรงนี้
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แบบ Will you marry
Will you marry me? No.
อ้าวเดี๋ยวกันไม่ได้
<laughs>
แต่งงานกันไหมครับ
No. No.
อ๋อไปเปลี่ยน
ไป
ติก้า
อ่ะ
หนักหนักหนักๆอยู่
ตัวหมา
น้องหมามาเถอะอันไหนก็ได้ที่เป็นหมาเอาหมด
อยากแกะแบบนี้มานานแล้ว
แบบใส่ โอเคไป
มีป๊อปอะไร
เอิ่ม
อะไร
เดือนนี้ครับ
ตัวอะไรอ่ะ น้องเหงาหงอยเหรอ
ไม่รู้ตัวอะไร
แต่น้องก็น่ารักอยู่นะ แต่พอมาใต้ตัวหนึ่งก็คือเอ้ยมันน่ารักนะ
คือแบบ เออก็น่ารักนะไม่ได้แบบ น้องชื่อ Keeping Company
Keeping Company อ่ะ
คือยังไง
เอามาเก็บเอามาวาง
เนี่ย
เป็นเงาวางไว้อ่ะ
DIMOO เหอะDIMOO เหอะDIMOO DIMOO
<laughs> เหลืองมาเลย ไม่เป็นไรก็ยังถือว่า
น้อง Labubu ก็น่ารัก
เป็นตัวที่เราโอเค
โอเคอยู่
รับได้ นะครับ ตัวหนึ่ง ดีมู
ดีมูดีมูดีมูไปถ้าซ้ำนี่ตลกเลยนะ
ถึงสองสาม
อุ๊ยดีมูจริงๆด้วย
วิ ลูกชายคนโตกลับมาได้แล้วลูกให้พรป้าหน่อยลูกเยอะๆหน่อยลูก
เออ สรุป เออ สรุปสี่จุ่มแม่นแค่อันเดียว
สรุปของฟ้อง ไม่ได้เลยสักอันนะครับฟ้องฟิล์ม ได้หนึ่งอันนะครับเดี๋ยวมาดูของโจกันว่ามือจะแม่นขนาดไหน
เดียว สี่อัน
ของโจนะครับก็ จะมีสายชาร์จไทซีลูกชายคนกลางนะครับคูโบนะครับนี่สองอันแล้วก็ คอน้อง Molly อะไรอย่างเนี้ย
อืม คลาสสิกคอที่สอง
Molly คลาสสิกอะไรไม่รู้อ่ะ
เลโท
อันเนี้ยยังไม่มีเลยสักตัวเอามาตัวหนึ่งนะครับก็จะหมดแล้วคือถ้าเป็นน้องคลาสสิกเนี่ยอยากได้ตัวนี้ที่มันเป็นเหมือนมีเข่าอะแล้วมีแบบปีกสีทองทองอะ
อืม อ่า มันบินได้
ส่วนสายชาร์จอะเคยจุ่มไปแล้วครั้งหนึ่ง อยากได้อีกเป็นสีดำ รอบที่แล้วได้เป็นสีนี้มาอันเนี้ยใช่ไหมตัวเล็ก
ใช่ใช่
รอบที่แล้วสีนี้
สีน้ำเงิน
มาดูกันนะครับวันนี้ถ้าไม่ได้ตามจุ่มก็แบ่งๆกันไปใช้นะครับคุณ โอ้ยเสียว
ใช่อยู่
มันไม่มีการ์ดเนี่ยใช่ไหม
ไม่มี
ผมมันต้องลุ้นอย่างเดียวเลย
ไม่มีการต้องแกะเท่านั้น
ทำไมสีมันคุ้นๆอ่ะ
น้ำเงินเหรอ
เฮ้ยไม่ใช
อุ้ยน่ารัก
่ สีน้ำเงินเหมือนกันแต่มันเป็น
สี มันเข้มกว่าเป็นสี
ได้ลูกชาย แบดบอยมานี่กอดตุ๊กตาเน่า
อ่า เออสี
ตุ๊กตากระต่ายเน่า
กรมท่าเนาะเข้มเข้มแมนแมน
ใช่ เข้ม มันไม่มีการ์ดเนาะโอเค
ไม่มีกาด มีแต่คู่มือเอาปะล่ะ
ดูซิว่าสุ่มมาสองจุ่มมันจะได้สีดำไหมไอ้แจ็คพอตคืออันเนี้ยซ้ำ
อย่าพูด
อย่าพูด
เอออย่าพูด ได้ อุ้ย
ได้ ใช่ไหม
ใช่ใช่สีดำ
สีดำเฮ้ยตุ้งติ้งตุ้งติ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งได้แล้วสีดำถือว่าประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งอันเดี๋ยวมาดู
มีอะไรติ้งติ้งด้วยเอาอะไรติ้งติ้ง นะ อ่ะ
Molly กัน
งั้นอีกสองอันก็ให้เขากับของใช่ไหม
ใช่ มีอยู่โต๊ะทำงานอันหนึ่งเดี๋ยวฟ้องเอาไปเลย
คือแบบได้ใหม่แล้วลืมเก่าเลยอะ <laughs> ที่ก็
อันนี้ขอลุ้นการ์ดก่อนนะจ๊ะ ดูพร้อมกัน1 2อ้าว
เอา แล้วให้ตัวเองเห็นนะ
ไอ้โดนดันดัก
อุ้ยตอนนี้เขาอยากได้
คือสรุปแล้วจุ่มไม่ฟรีเอาจริงๆป้าโจเป็นคน จุ่มทุกครั้งอ่ะมือดวงให้ฟิล์มตลอดฟิล์มอยากได้ตัวไหนอ่ะ
เห็นไหม
โจจุ่มได้ตัวที่ฟิล์มอยากได้ตลอด
ถ้าเราถามว่าเรา เออ
ฟิล์มอยากได้ตัวไหนนะฟิล์มบอกว่าอยากฟิล์มอยากได้ตัวเนี้ยแล้วไม่ได้จุ่มให้ด้วยนะคือนี่จุ่มเฉยๆแต่ได้ตัวที่ฟิล์มอยากได้ตลอดนะเอาเป็นว่า
จุ่มให้ตัวเอง
อันนี้เดี๋ยวให้ฟิล์มไปแล้วกันนะครับ
ท่ายืนวะ
งงมากไหนๆก็ไหนๆแล้วแกะเลย
ดูท่ายืนดิดูท่ายืน
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปะทอง
เออ
อย่างเงี้ย เดี๋ยวน่ารักเห็นป่ะเบอร์ 5วันนี้มี5นะครับ
เกลียดท่า เออห้าเปล่าห้าห้าอะไรห้า
อะไรเงี้ยไง
ห้าสองไง
5 แล้วก็ต่อเห็นป่ะ52ไปหวยแล้วนะเดี๋ยวออกขึ้นมาจริงๆอาจจะหาว่าไม่เตือน
<laughs>
แต่แดนนะครับวันนี้จบลงไปแล้วนะครับกับภารกิจพิชิตกล่องสุ่มคนละ 1,000 บาทนะครับผมก็สำหรับน้องฟองวันนี้เกินมานิดหน่อยหยวนหยวนละกันเนอะแต่สำหรับโจกับฟิล์มนะครับก็พอดีขาดไปนิดหน่อยนะครับก็ไม่เกินพันถือว่าภารกิจสำเร็จอยู่แต่คนที่
อ่า ครับ
fail ที่สุดวันนี้คือฟอง นะครับเพราะว่าไม่ได้เลยแม้แต่จุ่มเดียวในการที่จะได้ตัวที่ตัวเองเลือกนะครับ
ขำน้องเลย
อุ้ยแต่ของโจกับฟิล์มก็ไม่ได้ดีไปกว่าน้องเท่าไหร่ครับก็แค่ได้คนละจุ่มที่ต้องการแค่นั้นเองเพราะว่าของโจอ่ะ2จุ่มปะหรือ3จุ่ม
ครับ
3ได้จุ่มเดียวนะครับที่โดนนะครับผมส่วนฟิล์มก็4จุ่มไหม
ครับ สี่จุด
ได้จุ่มเดียวเหมือนกันครับไม่ได้ต่างจากน้อง <laughs> ยังไงนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะมานะครับผมก็มาได้เลยนะครับที่สาขาเมกาบางนาเป็นสาขาใหม่ล่าสุดใช่ไหมตัวเล็ก
ใช่แล้วใหม่ล่าสุดของ Pop Mart Thailand เลยครับ
จะบอกว่าสาขาเนี้ยตอนแรกขับรถมาคิดว่าของน้อยกว่านี้นะสรุปของเยอะกว่าที่คิดครับนะถ้าใครใกล้แถวบางนาสมุทรปราการอะไรเงี้ยมาได้เลยนะครับผมรับรองช่ำจุ่มช่ำแน่ๆคนก็เยอะช่ำเหมือนกัน
อืม สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับผมเราสองคนจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันให้ดีวันนี้เราสามคนขอตัวไปกันก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ครับ อืม